อันนี้หมอดูเทวดาคนเกิดวันวันเสาร์นะครับวันเสาร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีจรนะครับว่า ช่วงระยะอายุอายุเท่าไหร่ที่เทวดาเสวยนะครับเราก็ดูนะครับว่าให้โชคหรือให้ลาภนะครับ ถ้าตกตรงนี้อายุ สมมุติว่าอายุช่วงนี้ ก็หมายถึงดาวเสาร์ตกขุมทรัพย์ ความขยันหมั่นเพียรไปสู่ที่ดีบริวารบริวารช่วยเหลือในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง แต่ถ้าอายุ เราอยู่ช่วงไหน อยู่ตรงนี้ ก็ความดีความงามราชาโชค มนตรีเนี่ยแสดงว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเรานะเป็นไปในทางที่ดี แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าปัจจุบันเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยอายุจรเราตกอะไรเราก็นับวันเสาร์ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็นับวนมาจนถึงอายุย่างปัจจุบันตกตรงไหนเราก็ดูตกตรงนี้อ้าว เกี่ยวข้องกับรายการงานดีไหมตกอธิบดีก็ดีนะเป็นดาวจันทร์ อันนี้เป็นทำนายแบบง่ายๆนะครับ ขอบคุณนะครับ